วันนี้เรามาพูดถึงนิสัยของคนที่เกิดปีมะเส็งนิดนึงนะคะ เจ้างูตัวเล็กเนี่ยนะฮะเห็นตัวเล็กๆแบบนี้โอ้โหพิษสงเนี่ยร้ายกาจเหลือเกินนะคะ เจ้างูเนี่ยเขาสามารถที่จะไปได้ทุกที่ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยอยู่ได้ทุกที่ทุกสังคมค่ะ แล้วการอยู่ของเขาเนี่ยเขาอยู่เป็นนะคะเขาจะอยู่แบบสงบสงบ เขาจะอยู่แบบเจียมเนื้อเจียมตัว การเจียมเนื้อเจียมตัวของเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขายอมทุกคนในสังคมนั้นนะไม่ใช่นะแต่เขาจะอยู่แบบนิ่งๆ ไม่อะไรกับใครนะแต่โอเคถ้าใครมาพูดคุยอะไรกับเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะที่จะสนทนาเฮฮาปาร์ตี้ด้วยนะคะ นะคะคุณอาจจะมองมะเส็งเหมือนกับเป็นคนที่ง่ายๆสบายๆเป็นคนใจดีเป็นคนไม่มีอะไร แต่ไม่ใช่นะคะ คนเกิดปีมะเส็งเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นคนเข้าได้ทุกสังคมอยู่กับใครเขาอยู่ได้หมดค่ะ จะอยู่กับพระเขาก็อยู่ได้จะอยู่กับนางเอกจะเป็นนางเอกเขาก็เป็นนางเอกที่น่ารักได้จะเป็นตัวร้ายเขาก็เป็นตัวโกงได้อย่างดีมาก <laughs> เขาสามารถที่จะอยู่ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ คนเกิดปีมะเส็งเนี่ยนะคะเป็นคนที่ รักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาตีกรอบเป็นคนรักความอบอุ่นคนเกิดปีมะเส็งนี่รักครอบครัวนะบอกก่อนนะนะคะเป็นคนรักความอบอุ่นนะคะแล้วก็ เป็นคนที่อารมณ์ดีพูดจาเก่งนะคะเวลาคุณได้มีโอกาสพูดคุยกับคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยโอ้โห คุยเป็นน้ำไหลไฟดับเลยค่ะเพราะเขาเป็นคนคุยเก่งมากนะคะแล้วก็เป็นคนขี้เบื่อ ปีมะเส็งนี่ให้ทำอะไรแบบจำเจจำเจนี่เขาจะไม่ชอบนะคะเป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำคนนั้นคนนี้คนนู้นนะคะแต่จะไม่ชอบให้ใครมาชี้แนะหรือตั้งกำหนดกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองเขาจะไม่ค่อยชอบแต่เขาพร้อมที่จะถกเถียง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาด้วยเหตุและผลเสมอเพราะฉะนั้นคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยก็ไม่ใช่คนดื้อซะทีเดียวนะแต่เป็นคนที่เวลาคุณจะคุยอะไรเนี่ยต้องคุยแบบมีเหตุมีผล ทุกครั้งเวลาคุณต้องการให้คนเกิดปีมะเส็งทำอะไรก็ตามเนี่ยนะนะคะมันต้องสมเหตุสมผลในความคิดของเขาเขาถึงจะทำให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปสั่งการให้เขาทำอะไรก็ตามที่เขาพิจารณาเห็นแล้วว่ามันไม่โอเคสำหรับเขาเขาก็พร้อมที่จะตอบโต้คุณทันทีเหมือนกัน คนเกิดปีมะเส็งไม่ทำใครก่อนค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่ปลอดภัยแล้วเขาสู้ตาย เขาสู้ตายค่ะแม้เขาจะตัวเล็กที่สุดในองค์กรก็ตาม เขาไม่แคร์หรอกค่ะว่าคนที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยจะเป็นคนตัวใหญ่ตำแหน่งหน้าที่สูงขนาดไหนก็ตามเขาไม่แคร์ นะคะขอให้เขาได้สู้ แม้เขาจะเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในองค์กรเขาก็จะสู้ค่ะ นี่คือความพิเศษของคนเกิดปีมะเส็ง นะคะเพราะเวลาสู้นี่เขาสู้เขาสู้ยิบตาเลยนะบอกไว้ก่อนนะ และสู้แบบไม่ถอยด้วยตายเป็นตายสำหรับคนเกิดปีมะเส็ง นะคะคนเกิดปีมะเส็งเนี่ยจะชอบให้คนใส่ใจชอบให้คนเอาใจเป็นคนรักความอบอุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีคนรักเกิดปีมะเส็งเนี่ยคุณต้องเข้าใจตรงนี้เขาด้วยนะว่าเขาเป็นคนหึงหวงห่วง <laughs> คือสามอันนี้เลยนะ ทั้งหึง ทั้งหวง และทั้งห่วง นะคะเขาจะหึงหวงห่วงคนของเขาอย่างมากถึงมากที่สุด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณมีคนรักเกิดปีมะเส็ง ไม่ใช่ว่าเขาไม่ปล่อยให้คุณไปเที่ยวกับเพื่อนเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้คุณไปปาร์ตี้ meeting กับใครนะ ไม่ใช่เขาไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ เขาฟังเหตุฟังผลคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเฮฮากับเพื่อน แล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยอยู่กันตามลำพังนะคะ ไม่ใส่ใจเขาไม่ดูแลเขา คุณจะได้เห็นพิษสงของเจ้างูตัวน้อย แล้วบอกไว้เลยว่าพิษสงของเขาเนี่ยมันร้ายแรงมาก นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ ความห่วงความหวงเนี่ยเขามีมากกว่าคนเกิดปีนักกษัตริย์อื่นนะคะเขามีมากกว่าค่ะ เคยได้ยินคำว่าจงอางหวงไข่ไหมเออประมาณนั้นเลยแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามมีคนรักเกิดปีมะเส็งคุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วถามว่าแล้วเปลี่ยนไม่ได้เหรอเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ แต่คุณสามารถคุยกับเขาด้วยเหตุและผลได้ เขาฟังคุณอยู่ค่ะนะเขาฟังคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีคนรักเกิดปีมะเส็งนะคะ ต้องเข้าใจตรงนี้เขาด้วยนะ แล้วก็พยายามให้ความอบอุ่นเขาใส่ใจเขานะคะ ให้เขารู้สึกว่า เขาปลอดภัย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณแล้วเขาปลอดภัย เขาไม่ไปไหนหรอกค่ะ เขาไม่ไปไหนเลย และเขาจะอยู่แบบสงบเสงี่ยม และเขาก็จะดูแลคุณดีมากถึงมากที่สุด ตรงกันข้ามเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่ปลอดภัย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีความรู้สึกว่าเขาระแวงคุณแล้ว คุณต้องระวังดีๆ เพราะว่ามะเส็งร้ายกาจเอาเรื่องเลยนะคะ